เมื่อได้ยินข่าวนี้ ก็อดห่วงสี่สาวไทย เตย แนน บีม และเดียไม่ได้ โดยพบว่าวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่น เริ่มประสบปัญหานักกีฬาติดโควิด ซึ่งในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ็น อี ซี เรทร็อคเก็ต ทีมวอลเลย์บอลหญิงวีลีกญี่ปุ่น ได้ประกาศข่าวผ่านโซเชียลมีเดียของทางสโมสรว่า สมาชิกในทีมกว่า สิบสอง คน มีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวก โดยทั้ง สิบสอง คนมีอาการเจ็บคอ มีไข้ ปัจจุบันกำลังเร่งฟื้นฟูร่างกาย ได้ทำตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด และต้องการที่จะให้ร่างกายกลับมาเป็นปกติโดยเร็ว และจะเพิ่มมาตรการป้องกันที่เข้มข้นกว่านี้ในอนาคต ทั้งนี้นักกีฬาและสตาฟโค้ชคนอื่นๆ ก็ได้รับการตรวจ พี ซี อาร์ เรียบร้อย แต่ต้องรอยืนยันผลอีกครั้งหนึ่ง จึงเป็นเหตุให้การแข่งขันระหว่าง เอ็น อีซี เรทร็อคเก็ต ที่จะพบกับ ฮิซามิสึสปริง ในวันที่ สิบห้า กับ สิบหก มกราคมนี้ ต้องถูกเลื่อนออกไปก่อน รวมทั้งเกมที่จะพบกับไซดามะอากิโอะเมดิส วันที่ ยี่สิบสอง กับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม เพราะต้องคำนึงถึงสุขภาพความปลอดภัยของทุกคนที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ถึงแม้จะไม่มีทีมสาวไทย สี่ คนอยู่ร่วมทีมที่เกี่ยวข้องดังกล่าว แต่ทางสโมสรของแต่ละทีมก็มีแผนการที่จะรักษามาตรการให้ดีที่สุดต่อไปครับ